หรือว่ามันกระจอก
เมื่อก่อนเฉยๆกับนางบีเพราะนางบีเสียงดังตกใจแต่ตอนนี้มาติดตาม
สิบห้าหลอดสุดท้าย
ติดตามบีเพราะหลวงพ่อขอบคุณนะค
สิบห้าหลอดสุดท้ายครับผม
สิบห้า
ะ
สิบห้าหลอดสุดท้ายในตะกร้านะครับ
หลอดเยอะ
เหลืออยู่แค่เพียงสิบห้าหลอดเท่านั้นค่ะในตะกร้า
ทุกคน ไปกดสั่งซื้อเลยนะครับทุกคน
ใครยังไม่มีก็สั่งเลยนะครับผม
ทุกคนจำได้ไหมคะมือเจ้าขาทุกคนจำได้ไหมคะ อันนี้นะคะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกบวกทุกคนจำได้ไหมคะว่า
ใช่ครับ
สมัยแต่ก่อนเนาะมือเจ้าเนาะสมัยแต่ก่อนเนาะตอนที่เป็นนางบีใหม่ๆเมื่อตอนโควิดเริ่มเริ่มเป็นโควิดได้แค่สองเดือนที่โรคโควิดมานะคะมือเจ้าขาแล้วที่นี่นะคะ อ่านางบีด้วย character ของนางบีเนาะทุกคนนะเหลืออยู่สิบห้าหลอดเท่านั้นนะคะในตะกร้า นะคะไปกดสั่งซื้อเอาค่ะผู้ใดที่แบบว่าอยากหากันแดดอย่างดีๆไว้ใช้เล่นสงกรานต์แล้วกันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ
ใครอยากเห็นเรือสงกรานต์
นะคะทุกคน
สงกรานต์เรือมาไม่สงกรานต์เก็บมาแล้วโอ้
อ่าแม่นค่ะ
สุดยอด
คือทุกคนจำได้ไหมคะว่า ลูกเอ่อ นางบีนะคะ แล้วมีคนมีคนบอกว่า มีคนแอนตี้นางบีนางบีก็เข้าใจนะคะ แล้วเขามองเห็นแต่นางบีในมุมที่นางบีพูดเสียงดังโหวกเวกโวยวายด่าผัวนะคะเว้าบ่ม่วนพูดไม่เพราะ จังสี่เนาะแล้วทีเนี้ยก็ก็มีคนเขามาว่านะคะเมื่อเจ้าข่าวว่าเว้าบ่ดีจังสั้นจังสี่นะคะ กูอยากเห็นเด้ว่าลูกมึงสิเป็นยังไงจังสั้นจังสี่เป็นตัวอย่างบ่ดีให้กับลูกนะคะ เนาะเออข้าเจ้าก็เว้าให้นางบีหลายต่อหลายเติบค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะในวันนี้นะคะนางบีเองก็ หลายๆคนนะคะบางคนก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าการที่เรามี character อีหยังจังสี่เนาะเมื่อเจ้าเนาะ มันไม่ได้มันไม่ได้บ่งบอกว่านางบีสิเป็นคนจังสี่ นางบีถามหน่อยนะคะเมื่อเจ้าเห็นเวลาไหนที่ ออสตินลูกของนางบีพูดไม่เพราะบ้างคะ จังสี่ไหม เห็นเห็นตอนไหนบ้างคะที่หนูเจสก้าวเล่า หรือว่าอีหยังจังสั้นจังสี่นะคะทุกคนค่ะเห็นตอนไหนบ้างคะที่ออสตินก้าวร้าวใส่ใส่แม่
มีแต่กวนตีนเฉยๆนะครับทุกคน
เออ ว่ากวนตีนมึงก็เป็นมาตั้งแต่น้อยแล้ว มึงอย่าสิมาเว้ามองนี้อ่ะทุกคนบางคนก็บอกว่าคือแบบว่าพูดให้นางบีในทางเสียหายมาก น้องมุเจ้าเนาะ
สามหลอด
ลูกสิดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่แม่เป็นต้นแบบจริงค่ะเรื่องนี้นะคะแต่ในส่วนที่นางบีพูดไม่เพราะกับสามีพูดบ่ดีจังสั้นจังซี่นะคะทุกคนขานางบีบอกเลยนะคะว่าอย่างที่นางบีเคยบอกแล้วก็เคยพูดหลายๆครั้งนะคะว่าข้างหลังจริงๆนะคะทุกคนไม่ได้รู้เนาะว่าเจ้าเจ้าขาว่าการที่เฮาคุยกันหรือว่าอันนางบีซิเว้ากันจังใดจังซี่นะคะสอนลูกยังไงสอนลูกสอนผัวเว้ากันอีหยังจังใด นะหลายคนบ่เห็นค่ะบ่สั้นนะคะถ้าเกิดว่านางบีเป็นแต่เหมือนแบบหน้ากล้องอย่างที่ทุกคนได้เห็นเจ้าคิดว่าลูกของข่อยสิเป็นจังซี่ได้บ่ล่ะ เออแม่นบ่ล่ะเจ้าขา นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ
กลับมาตอนนี้นะครับทุกคน Sunscreen Blue อย่าลืมไปซื้อด้วยนะครับอยู่ในตะกร้า
เจ้าบลูค่ะกันแดดเจ้าบลูอ๋อมันหายไปอีกแล้วว่าลูกหนูจะต้องเปิดหน้าจอทัชไว้ตลอดนะ
สุดยอด
นะคะเหลืออยู่สี่หลอดในตะกร้าเท่านั้นนะคะทุกคน
นาสติ๊กดูให้ก็ได้ครับมาไหม
ออสตินทรงนี้หล่อมากว่างั้นเออเห็นไหมเนี่ยมามีบอกแล้วเชื่อแม่ละดีทุกอย่างนะลูก
เยอะ
เห็นบ่แม่บอกว่าให้ไว้ผมยาวหรือแม่สีเซ็ตผมขึ้นให้ จังซี่ เออ
อะไรบ่
ดีกว่ามึงเอาผมลงเห็ดขึ้นอันจังกระโปบักพ้าว เอาอีหลี
เออ มันไทย
ใช่ทรงนี้หล่อเห็นไหม เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกบวกค่ะมุเจ้าขา
เอามาไม่ค่าโอ๊ไปตัดผมมาไม่จะบอกว่ายังไงครับ
สองหลอด ส่งทีเกรีย
หนึ่งถ้าตัดผมนะตอนนี้นะถ้าเกิดว่าตอนนี้หม่ามีบอกว่าให้หนูไว้ผมยาวใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าหนูไปตัดผมนะ
ครับ
หนึ่ง
คิดไม่ได้นะครับทุกคนมาไม่คิดไม่ได้นะครับว้าว
บอแมน กูกำลังหาบทลงโทษอยู่
คิดไม่ได้ บอกไม่คิดไม่ได้ เอา
เออเออเอาเอาส่งกลับออสเตรเลียก็แล้วกันให้มันจบจบ
มั่ว
กลับออสเตรเลียเลยพี่
จะตัดหรือไม่ตัด
เดี๋ยวคอยดู
บัวบัวเดี๋ยวค่อยดูบัวเดี๋ยวค่อยดู เออ
<laughs>
เออถ้ามีเหาให้มามีมามีแถมตังค์ให้ด้วย
โอ้ไม่อยากตายแถมตัง โอ้อยากแถมมอไซค์
ถ้าเออโอเคถ้าอยากได้มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมต้องเอาเหาไว้ให้ต้องต้องมีเหาให้ครบปีก่อน
ครับ ไม่มันนานเกิน
ไม่ได้มันก็ต้องเป็นดีลกันไหมล่ะ
เอ้า ไม่ใช่อย่างเดียวนี้เอ้าเอ้าโอ้จะมี
เหลืออยู่สองหลอดสุดท้ายในตะกร้าค่ะมุเจ้าขา
เอ้ามาไม่โอ้จะมีเหาให้มาไม่เด้อแต่ว่าโอ้ต้องซื้อรถมอไซค์ตอนไม่เหาเราค่าโอ้ตอนโอ้ไม่มีเหามาไม่ยึดรถมอไซค์โอ้
เจ็ดโอก็ต้องมีตลอดปี นะโอ
ถ้าถ้าถ้ามีเหา
ครับ
ครบหนึ่งเดือนก่อน
ครับ
ซื้อให้
ครับ
ถ้า วันไหนที่แต่ว่ามามีต้องเช็คทุกวันนะแต่ถ้าวันไหนที่เหาหาย
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์มามีก็จะเอาไปขาย
ไม่มาไม่เอาไปขายไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
มาไม่ยึดไว้เราจะไปเอาเหากลับมาให้มาไหม
ไม่มันไม่แฟร์มามีก็ไม่ได้มีไม่ได้หาเหาทุกก็มามีต้องหาเหาทุกวันนะยอด
ไม่ ข้ามาไม่หาเหาทุกวันมันจะหายฮะเนาะโอ้ต้องเลี้ยงมันเยอะๆเลยฮะเนี่ย
ก็ใช่ไง
ว้า
เอาทุกคน
เจเด
อ่ะตอนนี้นะคะตอนนี้เหลืออยู่แค่อ๋อเท่าไหร่
เจเด บ่อยบ่อย
ไม่สุดยอดเลยนะครับ
เหลืออยู่สองหลอดในตะกร้าเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ
เดียวเดียวนี้ไม่สุดยอดเลย
ไอดีเอ็นเจเด
อืม
ไม่สุดยอด
เดเด
เนาะทุกคนเหลืออยู่แค่สองหลอดในตะกร้าเท่านั้นเด้อมุเจ้าเด้อสำหรับตอนนี้นะคะมุเจ้าขา ก็ก็เอาตามนั้นแหละ
เอ้าไม่เป็นไรโอไปตอนโอไม่มีเหาโอขับมอเตอร์ไซค์ไปซ่อนเลยละครับทุกคน
ไม่ได้ การที่เป็นลูกที่ดีเราจะต้องซื่อสัตย์กับพ่อแม่ มีอะไรเราก็ต้องพูดคุย
ครับผมพูดคุยแล้วตอนนี้
ถ้าแม่ไม่โอเคก็ต้องไม่โอเค ฉะนั้นอยากได้มอเตอร์ไซค์ต้องเอาไว้เหา เหาหายมอเตอร์ไซค์ก็หาย
แล้วจะได้เราจะได้กลับไหมครับมอไซค์
ตกลงไหมล่ะ เอ้า ถ้าอยากได้มอเตอร์ไซค์ตลอดไปก็ต้องเอาเหาไว้ตลอดไปสิ
ค่ามันหายหนึ่งวันครับ
อะไรหายหนึ่งวัน
เหา
มันไม่มีหรอก เหาหายไปหนึ่งมือแล้วมันสิกลับขึ้นมาน่ะ เหลืออยู่สองหลอดค่ะสำหรับตัวนี้เด้อเจ้าเด้อสำหรับ กันแดดตัวนี้
มันไม่มี
ทุกคนบอกว่าอย่าแกล้ง
หนึ่งร้อยสิบไต
นางบีไม่ได้แกล้ง นางบีไม่ได้แกล้งนางบีพูดเรื่องจริง
มันไม่พูดเรื่องจริง ครับ
เออ คุณพร้อมที่
นางบีพ่อนางบีว่าเรื่องจริงค่ะ ทุกคนค่ะนางบีไม่ได้แกล้งเหลืออยู่หลอดสุดท้ายนะคะ ทุกคน
มันไม่ชอบหาเหานะครับทุกคน
ก็ถามออสดูสิ
ตอนมันไม่ชอบหาเหานะครับ
เออ นางบีชอบจริงๆค่ะมือเจ้าขานางบีอยากให้ลูกมีเหา ให้หนูเจสเอาไว้มันเว้ายากค่ะ เจสสิก้ามันพูดยากมันบ่ได้เว้าง่ายคือบักออด บักห้านี่ก็คอต่อร้องหลาย เอาอีหลี
เอ้ามอไซค์นะครับทุกคนเยอะ สุดยอด
เอออีหลีค่ะ
ไปหาอะไรไหมพรุ่งนี้
เหลืออยู่หลอดสุดท้ายนะคะพระเจ้าขา
เนาะปั๊บไปซื้อเลยพรุ่งนี้วะ
มีคนบอกว่าสีซุงจะส่งสินสิงโตให้
บอกเออส่งมาเลยครับ
ถ้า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 ส่งให้
มันไม่จะซื้อมอไซค์ให้เลยบุ
นางบี
สุดยอด
จะไปติดเหามาจากไหนคะน้ำหวานกับเปรี้ยวจะทำหน้าที่เป็นสื่อนะคะพระเจ้าขาเป็นแบบเป็น
หน้าเปรี้ยวกับน้ำหวาน
เป็นนายพรานนะคะไปตามล่าเหามาใส่หัวให้บักออด
ใช่ครับแล้วออสตินจะทำให้เปรี้ยวกับน้ำหวานเป็นฟาร์มเห่าให้ออสตินนะครับตอนเห่าไม่มีออสตินจะจะไปเอากับเปรี้ยวกับน้ำหวานเขาจะเป็นเหมือนฟาร์มเห่าให้ออสตินนะครับ
<laughs> เออเนาะเอามือเจ้าขาตัวนี้
รถชื่อใจ
หลอดสุดท้ายอยู่ในตะกร้าเนอะมือ
ใช่
บ่มี
เจ้าเด้อ
ครับ
แล้ว
หมดแล้วค่ะอู้
หมดแล้วครับเออ สุดยอด
ขอบคุณมากๆเลยค่ะมือเจ้าขาหนึ่งร้อยหลอดอยู่ในตะกร้า
ครับ
หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนออตินสิได้ไปเล่น เอ็ม วี นะคะมือเจ้าขางานนี้ด้วยเด้อมือเจ้าเด้อนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนอะ เอาอีหลีค่ะ ก็ ก็ตามนั้นไงลูกหนึ่งล้านห้าแสนใจแล้วขอบคุณมากๆ
เออ เอ
เออ
เลยนะค
อ
ขอสองล้านหัวใจด้วยได้ไหมครับ
ะ อืม
อยากได้เฮาบอ
ไม่รู้อ่ะทุกคนคือนางบีอ่ะ
เอา บ่บ่เอาเด้บ่มัก
นางบีนางบีเป็นไรไม่รู้ทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ
ไม่ มันมีเอาไอสติ๊กมีเด้
นางบีคือแบบว่าอยากมีเหา
ไอสติ๊กไม่เอา
นางบีตัวตัว นางบีเองอยาก
Why we not take from
มีเหาแต่คุณเชื่อ ไหมคะว่านางบีมีเหาไม่เคยเกินหนึ่ง
someone and
อาทิตย์เหาบนหัวนางบีไม่อยู่อ่ะ
and then it will grow? They sell on TikTok or no?
เออมันไม่มีคนขายเฮาใน
มีคนขายหาวบ่
TikTok ไหมครับ
อะไรนะ
มีคนขายเฮาไหม
Yes, ซีซาอยู่หัวออสตินเด้
มีคนขายเหาใน TikTok บอก
ใช่ครับ
ซีซาอยู่หัวออสตินเด้
มีใครมีใครขายเฮาใน TikTok ไหมครับ ทุกคนเดี๋ยวฉันอยากซื้อ
คิ มคิมอยู่ไหน
คิมฮูบ่คิมซื้อแล้วบ่
ผมมาคิมคือสิเป็นตายอยู่นะ
โนผมน้องคิมมีเฮาไหมนั้น
เออเอาบ่กล้าอยู่เออ
เฮาไม่กล้าอยู่บ่
อากันแดดของน้องบีอยู่ในตะกร้าเดินมาเจ้าเนาะอ๋อเบิดแล้วหมดแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้อ่ะทุกคนไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นี่บ่ I will check.
ทำไมผมของนางบีอ่ะทุกคนเหาไม่เคยอยู่อยู่เกินหนึ่งอาทิตย์น่ะแล้วมันหายไปไหนอ่ะทั้งทั้งที่ฉันเองก็อยากจะมีอ่ะ
เยอะ
แต่มามิไม่รู้ไงว่าทำไมอ่ะหัวของนางบีเหามันถึงไม่อยู่
Justin Abo.
โอ้โห
งงมากเวพี่คิม
โอ้
go call พี่คิม come to mom
เยอะเฮา
น้องเล่น เอ็ม วี ของใครคะของคุณเจนนี่ค่ะมุเจ้าขาเนาะมันเหม็นค่ะมันเลยหนีมาสันหัวร้อนมาสัน
Justin Abo.
หัวร้อนเปล่าแม่
เออมันไม่เฮาดูน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ไหนอะไหนมันน่าเกลียดตรงไหนลูกมันไต่ยั่วเยะยั่วเยะยั่วเยะอย่างนี้น่ะ
ดู ดูอ่ะนั้นเยอะ
นี่หนูรู้ไหมว่าการมีเหามันดี
Yeah. Abo.
มันช่วยเปิดรูขุมขนหนังศีรษะมันทำให้หนูแบบว่า
Itchy. It's been itchy.
มันจะทำให้แบบว่าผมของหนูน่ะเยอะ
เนี่ย
Down.
วะ
เออ
เยอะนี่โอ้นี่นี่นี่
ไปใส่มา
อยู่ข้างนอก
นี่
เยอะ
เออเอาแบบนี้เลยออสเอาเยอะๆแบบนี้เลย
โอ้ ไม่เอาไม่เอา
นี่เอาเยอะๆแบบนี้เลย
It's like extreme.
เยอะ
นี่
อ่าไม่
เอ้ย
เยอะ
เยอะเลยเยอะเยอะ
เออ
เอา
อีหลี
เยอะเหมือนของอีแมมเลย
อืม
เยอะ
มึงอย่าเบาใดแบบได้ผัวแล้ว
เออ
เขามีผัวแล้ว
อย่าบอก มาเขาเซามีเห่าแล้ว
Skin.
นั้นน้องกินมาแล้วมาไม่นั้น
ทุกคน กันแดดหมดแล้วนะคะมาเจ้าเด้อกันแดดหมดแล้วนะคะเอาใครที่จะเอานะคะเตรียมตัวเด้อมาเจ้าเด้อ
บ่ บ่อยากเอาแล้วบ่อยากมี
นะคะสำหรับกันแดดบลูของนางบีมาค่ะคิมโฮมาใส่มามาทีหนึ่ง
What the fuck is it guy?
นะคะ
โอ้ my god
สีหักได้แม่บียะสีหักเนอะอามาค่ะคิมโฮขอมาเธอหนึ่ง
Ah, I mean it's from the guy there.
yeah
เอ อ
The chicken they have that too.
นะคะตอนเด็กๆหนูก็อยากมีให้เพื่อนจับใส่หัวกลับบ้านมาเล่าให้แม่ฟังเจอฟาด <laughs> แต่นางบีไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหัวนางบีเหาอยู่ได้ไม่เกินอาทิตย์
มีเห่าไหมคิม
อาลามีซะ
บ่
บอ
อาลามี
นี่ยัง
It's broken, Jay.
เอาเงินเดือนอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะถ้าทำตามคำสั่งอ่ะ
อยู่
กูบอกยิงมีไหมเอ้า
ไม่มี
ไม่ถ้ายิงมีเงินเดือนจะเพิ่มประมาณสองหมื่นบาท
You want house or you want hair?
เพิ่มขึ้นอีกเด้ อ
เออ
ไปเอาตอนนี้เลยเหรอ
บ่อยากมีแล้วบ่อยากมี
เอา
ไปเอาใคร
แล้ว
เอา
บ่เอา
ทุกคนอยู่ในตะกร้านะคุณเจ้าเนาะสำหรับกันแดดของน้องบี